ไม่ผ่าน
มันลองแล้ว อ่านแล้วเนี่ยครับ
เอาแล้วเหรอ
เดินทางมาไหนครับเนี่ย
ไปนครสวรรค์
อ๋อเข้ามานะครับ เห็นก็มี เด็กๆเข้ามาซ้อมวิ่งกันอยู่
นะใส่กุญแจครับ แต่ใส่กุญแจ
ดาวทองครับ ดาวครับ ถ่ายรูปคู่กับพี่เกดนะ
เอา
อีกตั้งสิบเจ็ดนาที
เอาละ แต่งานวิ่งกัน
นี่คือบรรยากาศ
ก่อนแข่ง
ห้องพัก
ก่อนแข่งหนึ่งวันครับ
ณ ณ บ้านดาบทอง
ใจดี ไอ้กระดานซิทอัพดับเขาขายแล้ว
เขามีเหรอ
แต่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เมื่อคืนนอนหลับไหมครับ สบายดีไหม โอ้โหเยี่ยม นี่ครับด้วยความอนุเคราะห์ดาบทองของเรานะครับ นี่ ท่านผู้นี้ ผู้ใหญ่ใจดี เดี๋ยวจะไปเจออีกท่านหนึ่งนะครับผู้ใหญ่ใจดี พี่สุเทพ กินข้าวเหนียวแล้วเหรอครับเนี่ย
หมดแล้วครับ
ถึงเรื่องการกิน เป็นประจำเมื่อเดินทางไกลๆ สี่ชั่วโมงอัพ